สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ส่งต่อพอได้รู้ข่าวน้องลีโออธิปจบไปแล้วงานปิดล่าสุดงานวันคล้ายวันเกิดงานนี้น้องแก้มก็ไปด้วยนะครับน้องลีโอมีโพสต์ภาพคู่น้องแก้มพร้อมข้อความว่างานปิดครับ #ลีโออธิปแก้มปอง และอีกหนึ่งโพสต์ฝาแฝดพ่อยงย้อนไปดูความกตัญญูของน้องลีโอเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 เกือบจะ 3 ปีที่ผ่านมาดูอีกครั้งก็ดีต่อใจทุกครั้งกับข้อความนี้ เมื่อคืนกลับมาจากทำงานได้เงินมาลัยจากการร้องเพลงที่รวบรวมไว้ให้ตาพันเย็นนี้ตาพันจะกลับศรีสะเกษแล้วหลานขอมอบให้ตาเอาไว้ซื้อปุ๋ยซื้อข้าวนะครับขอให้ตาเดินทางปลอดภัยนะครับ
ผมไม่ไหวแกะ อันนี้ผมให้ตานะครับเอาให้ตาไว้ไปซื้อปุ๋ย
เอา
นั่งลง
ซื้อปุ๋ยไว้ให้ตาทำอะไรก็ได้ครับ
เออ นึกว่าเอามาให้ตาแก่
ไม่ตาแกะนั่นแหละฮะแต่แกะเองฮะครับ
ซื้อปุ๋ยใส่ข้าว
ตาขออนุญาตนะครับ
ซื้อปุ๋ยใส่ข้าว
ซื้อปุ๋ยใส่ข้าวอ่ะดอกไม้ครับปลูกกุหลาบก็ได้
<laughs> ตาให้พรบอกว่าให้ใส่คอตา
ตอนนี้ เรียนเก่งๆเข้าสู่เรื่องเด้อ สู่เอาใจ
ซื้อปุ๋ยใส่ข้าวเด้อตาเด้อ แกเอาเด้อบ่แกซอยเด้อ
นี่ครับ
และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิป